หัวร้อนเชียร์บอล รู้ทุกเรื่องของนักเตะต้องที่นี่ หัวร้อนเชียร์บอล หัวร้อนเชียร์บอลวันนี้พามาพบกับนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของทีมปืนโต นิโคลัส เปเป้ ก่อนเปิดฤดูกาล 2019-2020 ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีข่าวกับกองหน้ากึ่งปีกชาวฝรั่งเศสเชื้อสายไอวอรี่โคสต์ของทีมลีลล์ที่มีชื่อว่านิโคลัส เปเป้อย่างหนาหูมาก โดยเฉพาะกับทีมลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล ซึ่งสุดท้ายก็เป็นทีมปืนใหญ่จากลอนดอนอาร์เซนอลเป็นฝ่ายคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปในราคา 79 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากทำให้เกิดความคาดหวังต่อแฟนบอลปืนโตว่าต้องเก่งต้องดีต้องยิงได้เยอะ แต่ฟอร์มทั้งหมดโดยรวมที่ผ่านมากลับไม่เป็นดั่งหวังทำให้เกิดคำถามมากมายทั้งในแฟนบอลปืนใหญ่และกับสื่อกีฬาในประเทศเรื่องมูลค่าของนิโคลัส เปเป้ว่านี่เป็นการย้อมแมวมาขายหรือไม่ เรามาทำความรู้จักกับนักเตะชาวฝรั่งเศสเชื้อสายไอวอรี่โคสต์กันว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไรก่อนจะมีถึงจุดนี้ไปดูกันเลยครับนิโคลัส เปเป้เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 1995 ที่มันเตสเลอโจลีประเทศฝรั่งเศส เขามีพ่อและแม่เป็นชาวไอวอรี่โคสต์ที่อพยพมาอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศส โดยคุณพ่อของเขาปาป้าเซเลสตินนั้นเคยเป็นนักฟุตบอลสมัครเล่นที่ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ทำให้คุณพ่อของเขาฝากความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพไว้กับลูกชายและสนับสนุนเขาทุกทางที่ทำได้ครอบครัวของนิโคลัสเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนที่อพยพหนีความลำบากในบ้านเกิดเพื่อมาหาอนาคตที่ดีกว่าในฝรั่งเศส โดยเขามาอาศัยตั้งรกรากอยู่ที่มันเตสเลอโจลีที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศ แต่ต่อมาพวกเขาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ปัวติเย่ที่อยู่ทางตะวันตกของฝรั่งเศสแทน เพราะการโยกย้ายการทำงานของคุณพ่อเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่านิโคลัสมีพี่น้องกี่คน แต่เขามีน้องชายอยู่แน่ๆคนหนึ่งที่ชื่อว่าควาเม่เปเป้ ซึ่งในวัยเด็กนั้น เนื่องจากครอบครัวของพวกเขายากจนมาก ทำให้นิโคลัสและควาเม่เติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่มีของเล่นหรือได้เล่นเกมเหมือนกับเด็กทั่วไป ของเล่นชิ้นเดียวที่พวกเขามีก็คือลูกฟุตบอลเก่าๆที่นิโคลัสนำติดตัวไปเล่นอยู่เสมอ จนเมื่อถึงอายุ 6 ขวบ เขาก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนท้องถิ่นของปัวติเย่จนถึงวันหนึ่งที่เขาได้รับโอกาสจากครูคนหนึ่งของเขาที่เข้ามาถามว่าในชีวิตนี้เขาอยากจะทำอะไร ซึ่งเปเป้ก็ตอบไปว่าโตขึ้นผมอยากจะเป็นนักฟุตบอล ซึ่งแม้ว่าจะเป็นความฝันธรรมดาที่เด็กๆส่วนใหญ่ก็พูดแบบนี้ทั้งนั้น แต่เมื่อนิโคลัสได้แสดงความสามารถของเขาออกมาให้ได้เห็น ครูคนดังกล่าวจึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนนิโคลัสอย่างเต็มที่นิโคลัสเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของปัวติเย่ FC ที่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นสตรองปัวเตวีแต่ทีมกลับเริ่มเห็นว่านิโคลัสนั้นมีรูปร่างที่ผอมมากจนเกินไป และยังถูกมองว่าเขานั้นไม่มีความกระตือรือร้นในการไล่บอลคืนในเวลาที่ทีมเป็นฝ่ายเล่นเกมรับทำให้เขาเริ่มไม่เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ต่อมาเขาก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ซึ่งก็ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเขาดีขึ้นไปด้วย จนสุดท้ายเขาก็ก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของทีมได้สำเร็จ ปี 2012 ถึง 2013 นิโคลัส เปเป้ได้ลงเล่นให้กับทีมโปรตุเย่ FC ไปทั้งหมด 9 เกม แล้วจึงได้ย้ายออกไปอยู่กับทีมสำรองของอองเช่ ทีมในระดับลีก 2 ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเขาก็ได้หมุนเวียนขึ้นไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่อยู่บ้าง และเมื่อทีมอองเช่ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ลีกสูงสุด เขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่มากยิ่งขึ้น โดยฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นิโคลัส เปเป้ได้ลงเล่นถึง 33 เกม ซึ่งถือเป็นประสบการณ์ที่ดียิ่งในการลงเล่นในลีกระดับสูงที่สุดของประเทศฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นิโคลัส เปเป้ได้ย้ายไปอยู่กับทีมลีลล์หนึ่งในทีมใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งกลายเป็นสโมสรที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวจนเป็นที่รู้จักกันไปทั่วทั้งยุโรป 2 ฤดูกาลกับทีมลีลล์ นิโคลัส เปเป้เขาได้ลงเล่นถึง 74 เกม และยิงได้ถึง 35 ลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับทีม เขายิงได้ถึง 22 ประตู กลายเป็นที่สนใจจากหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษที่เริ่มลงข่าวเชื่อมโยงนิโคลัส เปเป้กับทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะลิเวอร์พูล 1 สิงหาคม 2019 นิโคลัส เปเป้เซ็นสัญญาย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกตามความคาดหมายของสื่อ แต่กลับกลายเป็นทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มาคว้าตัวนิโคลัส เปเป้สตาร์ของทีมลีลคนนี้ด้วยค่าตัวสูงถึง 79 ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติซื้อนักเตะแพงที่สุดของสโมสร ทำลายสถิติเก่าค่าตัว 62 ล้านยูโรของบีแอร์ เอเมริก โอมาเมยอง กลายมาเป็นความหวังใหม่ให้กับทีมและแฟนบอลอาร์เซนอลว่านิโคลัส เปเป้ต้องเป็นนักเตะที่ช่วยพาทีมกลับมาลุ้นแชมป์ได้แน่ในปีนี้แต่ฟอร์มการเล่นของกองหน้ากึ่งปีกชาวฝรั่งเศสคนนี้กลับไม่สมราคาที่ทีมปืนใหญ่นั้นได้จ่ายไป เขามีความเร็วและความคล่องตัวสูงมาก แต่การยิงประตูของเขากลับหวังพึ่งไม่ได้เลย โดยการลงเล่นทั้งหมดจนถึงตอนนี้ 39 เกม นิโคลัส เปเป้ทำได้เพียงแค่ 6 ประตูเท่านั้น และในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เขากลับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามทำให้ทีมอาร์เซนอลนั้นทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับลีด 0-0 และนิโคลัส เปเป้ก็กลายเป็นที่โจมตีของทั้งแฟนบอลและสื่อในลอนดอนถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทีมอาร์เซนอลว่าเป็นการทำการตลาดที่ผิดพลาดที่ซื้อนักเตะดาวยิงที่มีฝีเท้าไม่สมกับราคาที่ได้จ่ายไป บวกกับฟอร์มการเล่นของทีมในฤดูกาลที่แล้ว จบที่อันดับ 8 ของตาราง และในฤดูกาลล่าสุดนี้ ลงแข่งทั้งหมด 9 นัด ทีมทำได้เพียงแค่ 13 คะแนน ตกมาอยู่อันดับที่ 11 ของตาราง โดยมีคะแนนห่างจากจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกถึง 7 แต้มเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีค่าตัวสูงมากเป็นสถิติของสโมสร แต่ฟอร์มการเล่นและการทำประตูที่สวนทางอย่างมากทำให้เหล่าแฟนบอลและสื่อมวลชนได้ไปหาสถิติต่างๆของเขาทั้งในสโมสรเก่าและในทีมชาติ ซึ่งก็พบว่าสถิติต่างๆของนิโคลัส เปเป้ในอดีตนั้นถือว่าธรรมดามากๆทำให้ทุกฝ่ายได้ข้อสรุปที่ตรงกันว่านิโคลัส เปเป้คือนักเตะที่ถูกย้อมแมวมาขายให้กับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างไม่ต้องสงสัยก็ต้องรอดูกันว่าในอีก 29 นัดของพรีเมียร์ลีกที่เหลืออยู่ นิโคลัส เปเป้จะสามารถคืนฟอร์มกลับมาเป็นนักเตะที่ยิงได้สม่ำเสมอและต่อเนื่องเหมือนอย่างในฤดูกาลก่อนหน้าที่เขาจะย้ายมาเล่นพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ประวัตินักเตะคนไหนก็สามารถพิมพ์ชื่อนักเตะไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย พวกเราหัวร้อนเชียร์บอลจะมาเล่าให้ฟัง